จงอย่ากลัวการพัฒนา มีแต่พวกเราที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้า พวกเราคือพรรคเพื่อไทยครับ มีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ทำได้ที่ทำได้ครับ
ผมยืนยัน ว่าพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงนี้ ไม่ต่ำกว่า200ไม่ต่ำกว่า200ครับ
ให้คนจนรวยขึ้น และคนรวยก็ไม่ต้องจนลงนับถอยหลังสู่วันแห่งความหวัง 8 กุมภาพันธ์สู้ไปด้วยกันเพื่อไทยทำได้เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
ทุกคนครับรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าเราไม่สามารถกีดกันได้ตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีประมาณคนที่อายุ16ปีและมากกว่าจะเป็น50 60 70 80ก็ได้หมดนะครับตรงนี้คิดว่ามีประมาณ50ล้านคนก็น่าใช้ประมาณ500,000 กว่าล้านบาทประมาณนะครับโดยประมาณ
ไม่กี่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีป้ายชุดใหม่ เป็นเซตที่จะออกมาอธิบายเรื่องนโยบายของเงินดิจิตอล 10,000 บาท แล้วก็รายได้ขั้นต่ำของครอบครัวละ 20,000 บาท ออกมาเพิ่ม
เราเป็นเป้าหมายที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ที่สำคัญเรารับรองได้ว่าเราสามารถทำให้เศรษฐกิจโตไม่ต่ำกว่า 5% ไม่ต่ำกว่า 5% เรื่องของ Digital Wallet เพื่อประสงค์ประการนี้เป็นสำหรับระยะสั้นเพื่อรีบปลุกพละกำลังของเราให้ฟื้นขึ้น
ภายในระยะเวลา4ปีของเราที่เราอยู่ใน รัฐบาลการเจริญเติบโตของ GDP จะเฉลี่ย ปีละ 5% 5% เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยคือช่วยคนพ้นจากหลุมดำของความยากจน
ผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับคนพูดอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ทางด้าน เพื่อไทยเนี่ยก็ ประชาชนก็ได้10,000เข้ากระเป๋าเพียงแต่ให้ทันสมัยหน่อยให้มันเป็น wallet แทนที่จะแจกนะฮะออกมาเป็น wallet ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นนี้ผมก็คิดจะมองจากนี้นะฮะประโยชน์ได้จริงๆจะเป็นเรื่องของการประโยชน์การหาเสียงมากกว่าครับ
ขอชะลอไปก่อน จะรอไปจนกว่าเราจะดูว่าสถานการณ์มันเหมาะสมครับ
ชูชกที่มันกินทุกอย่าง กินไม่เลือกเรือดำน้ำก็กินเฮลิคอปเตอร์ก็กินรถถังก็กินวัคซีนก็กินงบประมาณก็กินแผ่นดินมันก็จะกิน
ใครเป็นหนี้ผ่อนบ้านไม่เกิน5 ล้าน ใครเป็นหนี้ผ่อนรถไม่เกิน800,000ใครเป็นหนี้ SME หมายความว่าท่านทำกิจการขนาดเล็กแล้วเป็นหนี้อยู่ไม่เกิน5 ล้านบาทรัฐบาลมีทางช่วยมีทางช่วย
ถึงตัวดิฉันเองจะไม่ได้เป็นนายก แต่แน่นอนว่า DNA นี้ยังอยู่กับเพื่อไทย
เริ่มเข้า
เข้าการเมืองอายุเท่ากันบอกว่าตอนลงเลือกตั้งก็46เท่ากันเมื่อกี้พูดอยู่ก็ฝากให้กำลังใจ
โกงโกงพ่อสิพ่อสิคำก็โกงสองคำก็โกงตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังพึ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่ผมออกไป17 ปีไอ้พวกปฏิวัติไล่ผมไปนึกว่ามันจะทำบ้านเมืองให้ดีขึ้นวันนี้กลับแย่ลงเกิดควายมาขึ้นมาหลายตัวอยู่
มันมีผลประโยชน์นะมันถึงทำไม่ได้ไม่ว่าทักษิณอยู่เศรษฐามาก็ขี้ข้าทักษิณอุ๊งอิ๊งมาก็ขี้ข้าลูกสาวเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ทำไม่ได้มันเป็นไม่ได้มันก็เอาลูกเป็น มันเป็นไม่ได้ก็เอาเมียเป็นเอาน้องเป็นพี่เป็นไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย แม่งโง่ๆควายๆมาบริหารประเทศอย่างนั้น
รถไฟฟ้า20 บาท feeder และรถเมล์แอร์10 บาท จะเกิดขึ้นภายใน3 เดือนเพื่อไทยทำได้ครับ
พวกเราอาสามาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตของคนไทยทั้งระบบทำให้ประชาชนสามารถยืนขึ้นได้อีกครั้งอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
เห็นใจหลานหน่อย
และวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมประกาศนโยบายว่าหากเราได้เข้าไปเราประกาศทันทีคนไทยต้องไร้จนครับพี่น้องต่างแดนดูอยู่ครับพรรคเพื่อไทยไม่เคยทอดทิ้งประชาชนครับ
ท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้
คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ